สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Ragnarok X Next Generation ด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ผมช่อง skynoiz อีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตตัวนินจาตัวนี้ของผมนะครับ ก็ตอนนี้ก็เลเวล หกสิบห้า แล้วนะเพื่อนๆ ก็เป็นตัวรองของผมนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็มาตามคำสัญญานะครับเพื่อนๆว่าผมจะใส่เซตวาสามชิ้นนั่นเองนะ ก็มีเสื้อรองเท้าผ้าคลุมนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นเซตวาหมดเลยนั่นเองนะครับ เนื่องจากงบประมาณของผมก็ครบแล้วนะครับ ก็คือพอซื้อแล้วนั่นแหละเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาตีบวกสี่ของเซตวากันด้วยนะครับ หวังว่าจะถึงนะขอแค่บวกสี่พอนะเพื่อนๆ ช่วงนี้คลิปตีบวกก็จะมารัวๆหน่อยนะครับ เนื่องจากมีกิจกรรมแลกหินตีบวกฟรีนั่นเองนะครับผม มันก็เป็นโอกาสของเราเนาะสำหรับสายฟรีนะครับไปโมกันมาเยอะแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปแลกเซตวากันก่อนนะครับ ตอนนี้เหรียญผมยังไม่พอนะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอซื้อเหรียญสักครู่หนึ่งนะครับ ขาดอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เหรียญนะ ก็เยอะอยู่นะ งบประมาณในวันนี้นะฮะก็คือ สามแสน กว่าคริสตัลเลยนะ กว่าจะเก็บได้ก็ค่อนข้างยากอยู่นะเพื่อนๆ เพราะว่าของขายไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับสำหรับเซิร์ฟใหม่นะมาตอนนี้เหรียญเราก็พร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปแลกเซตวากันดีกว่านะ เพื่อนๆใส่เซตอื่นกันก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมใส่เซตวาไปก่อนนะครับ แล้วในอนาคตผมก็จะทำเซต พี วี พี อีกเซตหนึ่งนั่นเองนะฮะเราก็สืบทอดเอาแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็แลกมาครบสามชิ้นแล้วนะ แล้วก็สวมใส่ไปครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มตีบวกกันนะฮะหวังว่าจะได้บวกสี่ครบสามชิ้นนะไม่รู้ว่าจะดวงดีหรือเปล่านะฮะมาพร้อมแล้วครับเราก็มาอยู่หน้าเตาหลอมอีกแล้วนะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกับคลิปตีบวกของช่องนี้นะครับเพราะว่าสายฟรีช่วงนี้ก็เป็นโอกาสนะครับผมตอนนี้ผมมีหนึ่งร้อยห้าสิบห้าก้อนนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มตีบวกกันเลยกดไปครับ มาเดี๋ยวเรามาไล่บวกหนึ่งกันก่อนนะครับ บวกสามครับ โหแตกยับเลยเพื่อนกดไปครับ โหใช้อยู่สิบหกก้อน บวกสามแล้วฮะ กดบวกสามไหมครับ โอ้โหหมดแล้วฮะอย่างว่องไวนะครับหิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้าก้อนกดแป๊บเดียวหมดเลยนะฮะได้แค่บวกสาม หนึ่งชิ้นบวกสองอีกสองชิ้นแค่นั้นเองนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปแลกหินตีบวกกันเพิ่มดีกว่านะมาต่อครับเพื่อนๆอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดก้อนนะครับกดบวกสามไหมฮะ แต่มันติดค่อนข้างยากอยู่นะฮะของม่วงด้วยเนาะ โอ้ไม่ติดเลยครับอะไรครับเนี่ย กดไปครับ โอ้แตกยับเลยเพื่อน บวกสาม บวกสาม มา บวกสี่แล้วฮะคราวนี้ บวกสี่ครับ บวกสี่ครับ เรียบร้อยฮะได้อีกแค่คลิกเดียวเท่านั้นนะเดี๋ยวผมขอซื้ออีกก้อนหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้งบเราไม่มีแล้วนะเหลือแค่แปดคริสตัลเท่านั้นเองนะครับจาก สามแสนนะเพื่อนๆเหมือนการอัปเดตตัวละครครั้งนี้ไม่ค่อยได้ damage เพิ่มสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเราเอามาทำชุดเนาะเพื่อนๆก็จะได้ความถึกเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะครับกดไปครับ ไม่ติดด้วยฮะได้แค่บวกสาม สามชิ้นเท่านั้นนะสำหรับเซตวาของเรานะฮะก่อนที่เราจะไปลอง damage กับ monster นะเดี๋ยวผมขอสืบทอดสักครู่หนึ่งนะฮะ มาตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าหุ่นฟางเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาอธิบายของสวมใส่แล้วก็ skill กันก่อนนะฮะว่าของสวมใส่ตอนนี้ของผมมีอะไรกันบ้างนะฮะแล้วก็ skill ผมอัพอะไรกันบ้างนะฮะเพื่อนๆส่วนชุดของผมก็จะใส่เป็นเซตวาทั้งหมดสามชิ้นนั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะฮะก็ยังไม่อัปเดตให้ดูเนาะเพื่อนๆส่วนออฟแมวนะฮะผมก็ยังกากอยู่นั่นเองนะครับก็จะเป็นอิงนะเวลห้านะครับแล้วก็เป็นอิงเวลหกแล้วก็เป็นวิดเวลห้านั่นเองนะครับก็คือยังแก้ไม่ได้นะฮะ ส่วนผ้าคลุมนะครับก็ยังเป็นอิงเวลสี่นะครับแล้วอิงเวลสามแล้วก็ strength เวลสี่นั่นเองนะครับรอแก้เนาะเพื่อนๆแล้วก็ส่วนรองเท้านะฮะก็เป็นอิงเวลห้าอิงเวลสี่แล้วก็ luck เวลสี่นั่นเองนะครับส่วนอาวุธนะฮะก็เป็นอิงเวลสามแค่นั้นเองนะครับส่วนอย่างอื่นก็ยังไม่ได้แก้นะเพื่อนๆส่วนการ์ดของอาวุธนะผมก็จะใส่เป็น เอ็ม เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ M Pen สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสามใบนั่นเองนะครับส่วนประดับนะฮะผมก็จะใส่เป็นประดับตัวนี้นะเพื่อนๆก็เพิ่ม M Pen นะฮะแล้วก็ M Damage Bonus นั่นเองนะส่วนการ์ดผมยังใส่การ์ด เอ็ม พี Damage Bonus บวกหกสิบอยู่เลยนะฮะยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะเพราะว่างบประมาณยังไม่พอนะฮะผมส่วนประดับชิ้นที่สองนะครับผมก็จะใส่เป็น Effect H นะฮะ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับส่วนตัวทาริสผมใส่เป็นทาริส M Pen นะเพื่อนๆแล้วก็ส่วนการ์ดนะครับผมก็ใส่เป็นการ์ดลดลาย สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมของก็ประมาณนี้นะครับ damage ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะเพื่อนๆแล้วก็มาต่อกันที่ skill นะฮะผมก็จะอัพประมาณนี้เลยนะครับส่วน skill ธาตุน้ำผมอัพแค่เลเวลหกนะฮะเพราะค่า ซี ซี แปรผันมันอยู่ที่ห้าวินั่นเองนะเพื่อนๆถ้าผมอัพมากกว่านี้นะฮะมันก็จะเสียเวลาไล่นั่นเองนะครับแล้วก็ skill ธาตุไฟผมก็อัพแค่เลเวลหกนะฮะผมแล้วก็ skill ธาตุลมผมอัพแค่เลเวลเจ็ดนะฮะก็อัพประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆใครที่จะอัพตามก็ stop คลิปเอานะฮะมาเดี๋ยวเรามาทดลอง damage กันนะครับผมผมขอกด auto แล้วกันนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลองกับ monster ขนาดกลางมั่งนะฮะ ก็ฟาร์มค่อนข้างจะเร็วอยู่นะเพื่อนๆ ส่วนมากก็จะ skill เดียวตายนะฮะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่างบประมาณค่อนข้างจะหายากเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟใหม่นะเพื่อนๆ เพราะว่าของขายออกยากมากเลยนะฮะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ เออหาอะไรมาก็ขายไม่ค่อยได้นะครับ ใครที่หาอะไรขายดีๆนะฮะ ก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปหน่อยนะ ผมจะได้หามาขายมั่งนะครับ เพราะว่าหาคริสตัลยากมากเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟใหม่นะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่ได้มาอัปเดตอะไรเยอะแยะนะเพื่อนๆ ก็แค่ซื้อเสร็จวาแล้วก็มาตีบวกแค่นั้นเองนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วไปเจอกัน อี พี หน้านะ บ๊ายบายครับผม